สวัสดีค่ะคุณเบิ้ม คุณเบิ้มคะ ทางเราพิจารณาระบบจัดเก็บอัตโนมัติของคุณแล้ว เห็นว่าตอบโจทย์ดีมากค่ะ แต่ราคา 1.35 ล้านบาทมันยังเกินงบไปมาก ถ้าปิดดีลได้ภายในสัปดาห์นี้ เราขอลดเหลือ 1.1 ล้านบาท รวมบริการติดตั้งและดูแลหลังการขาย1 ปี ไม่อย่างนั้นเราจะต้องไปกับเจ้าอื่นทันทีค่ะ
ขออนุญาตถามตรงๆนะครับคุณนิด ถ้าเราลดลงเหลือ 1.1 ล้านจริงๆ แล้วสมรรถนะระบบจะยังคงมาตรฐานเดิมที่คุณต้องการได้แน่นอนใช่ไหมครับ เพราะปกติราคาแบบนี้ที่เจ้าอื่นเสนอมาจะตัดฟีเจอร์บางส่วนออกหรือใช้วัสดุคนละเกรดนะครับ รวมถึงบริการหลังการขายก็ต่างกัน คุณนิดแน่ใจนะครับว่ากล้าเสี่ยงกับระบบที่สำคัญระดับนี้
คุณเบิ้ม เราคุยเรื่องนี้กันมาหลายรอบแล้วนะคะ เราเข้าใจเรื่อง service ในปีที่สองและเข้าใจถึง risk factor ทั้งหมด ตอนนี้งบเรามีจำกัดจริงๆ และราคาที่เสนอไปเป็นราคาที่ผ่านการพิจารณาทั้งทีมวิศวกรและฝ่ายการเงินแล้ว ถ้าเกินจากนี้ไม่ว่าระบบจะดีแค่ไหนก็ไม่ผ่านบอร์ดอนุมัติค่ะ
แต่ระบบของเจ้าอื่นเขามีสเปคเดียวกันกับของผมจริงเหรอครับ แล้วจะส่งมอบตรงเวลาไหมครับ ถ้าลดลงเหลือ 1.1 ล้านจริงๆ ผมยังไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องคุณภาพ เพราะปกติราคาแบบนี้ที่เจ้าอื่นเสนอมาจะตัดฟีเจอร์บางส่วนออก หรือใช้วัสดุคนละเกรดนะครับ รวมถึงบริการหลังการขายก็ต่างกัน คุณนิดแน่ใจนะครับว่ากล้าเสี่ยงกับระบบที่สำคัญระดับนี้
คุณเบิ้ม เราตรวจสอบคุณภาพแล้วค่ะ ระบบของคุณดีที่สุดในตลาดนี้ เราเลือกคุณเพราะเห็นว่าเหมาะสม แต่ถ้าไม่สามารถลดราคาได้ตามที่เราต้องการ ตอนนี้เราไม่มีเวลามาเสียกับการลังเลแบบนี้อีกแล้วค่ะ เราต้องการปิดดีลภายในวันนี้ หากไม่เสร็จเราก็ต้องไปหาผู้จำหน่ายรายอื่นที่สามารถตอบโจทย์เราได้
แต่มันคุ้มค่าจริงๆนะครับ คือคุณนิดจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าไม่มีปัญหาภายหลังจากปีแรก แล้วถ้าหากต้องการ support ระยะยาวจะเป็นยังไงครับ
ฟังนะคะ เราบอกไปแล้วว่าถ้าปีที่สองมีปัญหาจริงๆ เราจะทำสัญญา support แยกต่างหาก ตอนนี้ขอให้คุณฟังดีๆอีกครั้ง งบเราจำกัดจริงๆ ถ้าคุณยังไม่สามารถยอมรับราคา 1.1 ล้านได้ จะไม่มีทางทำดีลนี้ได้ค่ะ
โอเคครับโอเคครับงั้นผมยอมลดราคาให้ที่ 1.1 ล้านแต่ขอระบุในสัญญาชัดเจนว่าไม่รวม service ปีที่สองนะครับ
ดีค่ะ ถ้างั้นส่งใบเสนอราคามาให้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าเราจะได้เริ่มงานกันเร็วๆนี้นะคะ